มีอะไรในหนึ่งมื้อวันนี้จะพาเพื่อนๆมาที่ร้าน Unagi Kurofune ซึ่งเป็นร้านที่อินฟูหลายๆคนแนะนำ เมนูที่ขึ้นชื่อของทางร้านก็จะเป็นข้าวหน้าปลาไหลไซส์ M L X L เต็มตัวครึ่งตัว ซึ่งที่ร้านจะมีข้าวหน้าต่างๆที่ทานคู่กับปลาไหลอยู่หลายชนิด รวมถึงปลาบุริกับซอสงาหรือยำ ชุดข้าวหน้าเนื้อข้าวหน้าไก่ สุกี้อุด้ง ปิดท้ายด้วยพุดดิ้ง เมนูที่เราสั่งเป็นเมนูที่เราตั้งใจมากินโดยเฉพาะ ข้าวหน้าเนื้อวากิวและปลาไหล เสิร์ฟพร้อมกับเตาย่างเนื้อวากิวเล็กๆ เพื่อที่เราจะได้ทานแบบร้อนๆ ทานแบบย่างแล้วเรามาทานเนื้อวากิวแบบ medium rare ก็อร่อยกันคนละแบบ ต่อด้วยข้าวหน้าปลาไหลย่าง ปลาไหลที่ร้านนี้เป็นที่ขึ้นชื่อ เราเทน้ำซุปปรุงเป็นข้าวต้ม เมนูนี้จานไม่ใหญ่ แต่เนื้อวากิวและปลาไหลเยอะ หมดของคาวเราทานของหวานพุดดิ้งถ้วยนี้ เบ็ดเสร็จมื้อนี้เราจ่ายไปทั้งสิ้น สองพัน กว่าบาท ที่ร้านอูนางิ